ถ้าโลกนี้ไม่มีเวลาจะเกิดอะไรขึ้น วันนี้มีโอกาสได้ถาม ChatGPT นะครับ เขาบอกว่าถ้าโลกนี้ไม่มีเวลา โลกจะเปลี่ยนแปลงไปในหลายด้านอย่างมหาศาล เพราะเวลาเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่มนุษย์ใช้ในการจัดการชีวิตและเข้าใจโลก มาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ การเคลื่อนที่ของสรรพสิ่งจะไม่มีการวัด การเคลื่อนที่ของสิ่งต่างๆ ทั้งในระดับมหภาค เช่น การหมุนรอบตัวเองของโลก การโคจรรอบดวงอาทิตย์ รวมถึงการเคลื่อนไหวเล็กๆ ในชีวิตประจำวันอย่างการเดิน การวิ่ง หรือการพูดจะไม่สามารถวัดเป็นระยะเวลาได้ การเปลี่ยนแปลงทางฟิสิกส์จึงไม่สามารถอธิบายได้ในรูปแบบเดิม ข้อที่ 2 ความรู้สึกของการมีอายุ มนุษย์จะไม่มีการรับรู้ถึงอายุหรือการเปลี่ยนแปลงตามวัย เพราะไม่มีการรับรู้ถึงเวลาที่ผ่านไป การเกิดแก่เจ็บตายอาจจะยังเกิดขึ้น แต่จะไม่มีการนับวันเวลาในการดำรงอยู่ ข้อที่ 3 สังคมและวัฒนธรรมจะเปลี่ยนไป ทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเวลา เช่น ตารางนัดหมาย การทำงานเป็นกะ วันหยุด หรือเทศกาลสำคัญต่างๆ จะไม่มีความหมายอีกต่อไป ระบบการจัดระเบียบชีวิตและสังคมที่เราใช้เวลามาเป็นเกณฑ์ จะต้องถูกออกแบบใหม่ ข้อที่ 4 ไม่มีการวางแผนล่วงหน้า การทำสิ่งต่างๆที่ต้องใช้การวางแผน เช่น การตั้งเป้าหมาย การทำงาน การศึกษา หรือการทำโปรเจกต์ต่างๆ จะกลายเป็นเรื่องที่ยาก เพราะเราไม่สามารถจัดสรรเวลาเพื่อทำตามขั้นตอนเหล่านั้นได้ ข้อที่ 5 การรับรู้ของมนุษย์อาจเปลี่ยนไป สมองของมนุษย์อาจต้องปรับตัวในการรับรู้โลกและเหตุการณ์ต่างๆ โดยไม่อิงกับเวลาที่ผ่านมา เราอาจรู้สึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเท่านั้น โดยไม่สามารถเชื่อมโยงกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ ข้อที่ 6 กฎฟิสิกส์จะต้องเปลี่ยนแปลง เวลาคือหนึ่งในมิติของกฎฟิสิกส์ การไม่มีเวลาจะทำให้เราต้องสร้างกฎเกณฑ์ใหม่ เพื่ออธิบายการเคลื่อนที่และการเปลี่ยนแปลงในโลกธรรมชาติ เช่น แรงโน้มถ่วง หรือการเคลื่อนที่ของแสง กล่าวโดยสรุป โลกที่ไม่มีเวลาจะเป็นโลกที่การรับรู้และการจัดการชีวิตเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก ทั้งในด้านของฟิสิกส์สังคมและการใช้ชีวิต และนี่คือคำตอบของ ChatGPT ที่ผมได้ถามไว้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับหัวข้อนี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะครับ